ศพไร้หัวในทุ่งนา เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จริงที่ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อน มันเกิดขึ้นตอนผมกลับบ้านต่างจังหวัด ฤดูเก็บเกี่ยวใหม่ ๆ ผมช่วยครอบครัวทำนา และชอบเดินตัดทุ่งตอนเย็นเพื่อกลับบ้านให้เร็วขึ้น วันนั้นพระอาทิตย์ใกล้ตก ทุ่งนาสีทองเงียบสงัด เห็นเพียงหมอกจาง ๆ ลอยต่ำ พอเดินมาถึงกลางทุ่ง กลับรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ห่างออกไปสัก ยี่สิบ เมตร ผมชะงักแล้วเพ่งมอง มันคือร่างผู้หญิงชุดขาวเก่า ๆ เลอะดิน แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้นคือ ร่างนั้นไม่มีหัว เธอยืนก้ม ๆ เงย ๆ เหมือนกำลังหาของในทุ่ง ก่อนจะหันลำตัวไร้หัวมาทางผมช้า ๆ แล้วเดินตรงเข้ามา ผมขาแข็งไปทั้งตัว ทำได้แค่ยกมือไหว้ น้ำตาคลออย่างไม่รู้ตัว เสียงเหมือนลมหายใจดังแผ่ว ๆ ลอยมากับลม ฮือ ฮือ ผมตั้งสติแล้วรีบวิ่งกลับบ้าน พอถึงบ้าน ยายเห็นหน้าผมซีดเผือดก็รีบถาม พอผมเล่าให้ฟัง ยายถอนหายใจแล้วบอกว่า เมื่อสิบกว่าปีก่อน มีผู้หญิงถูกฆ่าตัดหัวทิ้งในทุ่งนาแห่งนี้ ศพถูกเจอโดยชาวบ้าน แต่หัวไม่เคยพบจนทุกวันนี้ เขาว่าดวงวิญญาณยังวนเวียนหาหัวของตัวเองอยู่ คืนนั้นผมไม่กล้านอนคนเดียว ภาพศพไร้หัวในชุดขาวยังติดตา ทุกครั้งที่ผมเดินผ่านทุ่งนา ผมจะรีบก้มหน้าเดิน และในหูเหมือนยังแว่วเสียงร้องสะอื้นขอความช่วยเหลืออยู่เสมอ ถ้าชอบเรื่องเล่าผี ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ